วันเวลาบันเปลี่ยนเวียนไป ใจของคนหมุนวนเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยออส นายว่าคนเราเนี่ย ต้องมีความรักทุกคนมาวะ
อะไรของแกวะลี่ อะ
เฮ้ยรอเปล่าไม่มีแล้ว กินเหล้าเหอะเฮ้ยมองเพลง
โอ้นกพวกนี้แกมาจากไหนกันเนี่ย
สวนจตุจักรเห็นมันน่ารักดีเลยซื้อมา ว่าแต่พี่เป้าเถอะไปไหนมา
ไปซื้อของมาจะไปฝากพ่อแกสักหน่อยเนี่ยปลากระป๋องเนี่ย
ถามจริงๆเหอะ ใจคอจะให้พ่อแกกินแต่อาหารกระป๋องเนี่ยเหรอ
แกอยากกินแกสั่งมา เดี๋ยวเข้าบ้านนะ
เมืองนอร์ทเป็นไงบ้าง
ของไปเก็บ
นิดหน่อย แล้วที่ทูมสโตนเป็นไงบ้างที่นั่นผู้คนอยู่กันยังสงบมาก มันก็เหมือนกันนะทุกแห่ง
ยังไม่เบื่ออีกเหรอวิดีโออ่ะ
คุยกันต่อนะ
เบื่อหรอกดูเปลี่ยนไปเรื่อย
เราจะต้องถึงเนินนั้นจนได้
บางทีก็ดูหนังเรื่องเมืองดู
ไม่ใช่กลัวว่าจะไปไม่ถึงที่นั่นหรอก
หนังตลกเบิ่งดูหนังโป้
ระวังมีคนตามหลังมาเท่านั้นเอง
ว่าไป เออพี่เป้า เดี๋ยวขอปลากระป๋องไปกินกระป๋องหนึ่งเด้อ
เฮ้ยไม่ได้อย่านะแกฉันไปให้พ่อฉัน
แบบไหนโอ้ หวงแท้หิว
ขอบคุณคุณแพรที่ช่วยเรื่องบัญชีและเรื่องการเงินเรา ส่วนงานคอนเสิร์ตที่ให้คุณแพรช่วยนะเราก็มีเขียวให้เขียวไปช่วยคุณแพรด้วยอีกแรงกันแล้วกันนะ
ค่ะ ถ้างานของแพรไม่ยุ่ง คนเดียวก็คงจะไหว
เอ๊ะ ทำไมหมู่นี้เทอรี่ถึงได้กินเหล้ามากมายขนาดนี้นะ
ผมกำลังคิดว่าจะหาโอกาสพูดคุยอยู่กับพวกเขาเหมือนกัน แต่พวกเราก็โตๆกันแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเรามีเวลาว่างกันมากเกินไป เราต้องทำเพลงชุดใหม่กันแล้วล่ะ
เทดดี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีของแพรมาตลอดนะคะ แต่แพรไม่อยากเห็นเขาเป็นคนที่ติดเหล้าค่ะ อันนี้คุณ แอดคุณที่จะเอาไว้ในแฟ้มด้วยนะคะเผื่อคราวหลังจะได้มีหลักฐานไว้เช็คยอดได้
ครับ
งั้นเดี๋ยวแพรจะขอตัวกลับก่อนนะคะ
โอเคเชิญครับ
เรื่องลี่กับออสคงไม่ยากนะ
เออแกตายหาทั้งคู่เลยล่ะ คุณแพรจะกลับแล้วเหรอครับ
ค่ะ
รีมอนตา
ให้ผมไปส่งนะ
กินเหล้าเข้าไป
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลี่ ลี่เมาแล้วพักผ่อนเถอะจ้ะ
ต่อเลยไม่เป็นเหรอ
โอเค โอเค
นี่เนี่ย กินเหล้าเข้าไป เนี่ย คุณลี่มึงเล่นไม่เป็นเหรอ
3 4
ใครจะทำอะไรไม่สนใจหรอก
เดี๋ยวข้างบ้านใคร
เฮ้ยอย่างานนั่งข้างอ่ะ
คล้ายๆว่ะไม่จบเพลงก็ดี
มา
แตกเลย
3 4
การผมล่างเดี๋ยวไปฟังห้องเด้อ
เฮ้ยวางไปไหนมาวะเนี่ย
ที่ไปนะไปไอ้อาบนวดอ่ะที่ไปมาเมื่อคืนเนี้ย
เออใช่ว่ะ
ไอ้แจ๋วอ่ะ ไอ้ผู้หญิงอ่ะ โอ้ขาวเรียบเลยว่ะ
เฮ้ย
ดี
แกสองคนมันโกรธแค้นกันมากี่ปีกี่ชาติคือเสียงดังแท้ กินเหล้าหัวลาน้ำหมดปีหมดวันเหล้าจะหมดประเทศแล้ว
เฮ้ยนี่ก็เบื่อ
กองแป้งกองแป้งขึ้นฝูงกองแป้ง
เดี๋ยวคืนนี้ไปก็มา
ไปเลยขึ้นฝูง
ออสลี่เดือนกว่าแล้วนะฉันไม่เห็นนายคิดจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนอกจากกินเหล้า นี่ก็ใกล้เล่นคอนเสิร์ตแล้วนะ ถ้ารักจะกินเหล้าขออยู่ในขอบเขตหน่อย เกรงใจคนอื่นเขาบ้างเซ่
อันนี้มาเอาหน่อยไอ้ดนตรีมันเล่นไม่ยากนะว่ะ
เฮ้ยง่ายจะตายไป
กินเหมือนกันกินเหล้าอ่ะ
บังอาจบังอาจบังอาจ
เอาหน่อยเอาที่นี่หน่อย หารกัน
เฮ้ยยวนบุกนี่
ทำไมแกเป็นคนแบบนี้บอกหมู ทำไมแกเป็นคนขี้ลักขี้ขโมยอย่างนี้ฉันบอกแกกี่ครั้งกี่หนแล้วใช่ไหม แกนะทำลายน้ำใจฉันมากจริงๆ
โอ้พี่เปา ค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้เรื่องแค่นี้
นั่นหมวกของเล็กเขาทำไมมาอยู่ในห้องนี้ นี่รองเท้าของเขียว เห็นเขาบ่นว่าหาย ก็มาอยู่ในห้องนี้อีก
โอ้ยพี่เปาพูดค่อยๆก็ได้เรื่องแค่นี้เอง
นั่นก็หนังสือของออยเขา นี่กางเกงแพงของฉันอีก เร็วๆพวกเราเจอหัวขโมยเร็วๆมาดูนี่เร็ว เนี่ยมันเริ่มมาจากปลากระป๋องฉันก่อน แต่ฉันไม่เข้าไปนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยเป็นคนหัวขโมย เอาของของใครของใครก็ไปหยิบกันไปซะ
เฮ้ยมันเกงเรานี่หว่า
โอ้หนังสืออยู่นี่เองหาตั้งนาน รองเท้าเขียว
ที่ขีดนี้
เทียรี่กับออนเอาแต่กินเหล้า พี่เป้ากับพงเทพกับบ้าสมบัติ บ้านช่องก็เริ่มเลอะเทอะ ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
แอก็คิดอยู่เหมือนกัน เมื่อก่อนพวกเราไม่เคยเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวนี้เราไม่มีแม้แต่เสรีภาพที่จะมองหน้าเพื่อนฝูงกันได้อย่างสนิทใจ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้เราอึดอัดกัน
เชิญข้างในเชิญ เชิญข้างในน้องเชิญ
ขอเชิ
สบาย
ญ
ทางซ้ายทางซ้ายเชิญเดินเดินเดิน
เอ้ย
เดินดีๆ
ขอน้องว่าพี่เมาเหรอ พี่เมาน้องเมาไม่พี่หรอก
ตามสะดวกตามสะดวกตามสบายนะ
เก้าอี้เก้าอี้
รองเท้าให้สบายมาก
โป๊กแค่หน่อย โป๊กแค่หน่อย
เดี๋ยวสิลองก่อน ของแท้เปล่า
ตามมุดไว้ตามมุดเร็ว
โอ้น้องเดี๋ยวพี่ติดให้
เฮ้ยนางฟ้านางฟ้านางฟ้า
กลางวันแสกๆเลยนะมึง
ไม่ต้องกลัวนะ สบายมากพี่
จริงๆเลย
ใครวะ
ทำนกทำไมทำนกทำไมฮะ
ก็นกมันไม่หลบกูนี่หว่า
งั้นมึงก็ไม่หลบกู
เฮ้ยเล็กมึงทำเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะจะฆ่ากันให้ตายหรือยังไง